กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนครุและผู้มีจิตอาสาทุกท่านนะคะ รัชกรกุลเสวตนะคะ ชื่อเล่นชื่อยูตอนนี้อายุ52 ปีค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ก็เข้าลง ทะเบียนเรียนหลักสูตรออนไลน์กับแพทย์วิถีธรรมมาตั้งแต่รุ่นที่2นะคะ ก็มีเว้นวรรคไม่ได้ลงเป็นบางรุ่นนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี ปีที่1เริ่มเข้า ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 13 ตุลา จำได้ว่าเป็นวันที่ตั้งใจว่าอยากจะ เรียนรู้เพื่อจะพึ่งพาตัวเอง แล้วก็ใช้วิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นการ ตามรอยพระราชาในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ ก็วันนี้จะขอมาส่งการบ้านเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ได้มาออนไลน์นี้นะคะ เคยส่งการบ้านใน ที่เขียนไปแค่ครั้งเดียว จริงๆมีหลายครั้งก็คอยฟังการบ้านเพื่อนๆอยู่ทุกครั้งนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ถึงวาระของตัวเองวันนี้ได้มีโอกาสได้มาส่งการบ้านกับครูที่หน้าจอซูมนี่นะคะ ก็อยากจะอัปเดตสถานการณ์ว่าตั้งแต่แรกเริ่มที่เข้ามา เรียนรู้แพทย์วิถีธรรมอะค่ะ ก็เป็นช่วงที่ราชกรได้พักงานจากงานประจำนะคะ ที่เคยเป็น เจ้าหน้าที่องค์การระหว่างประเทศอยู่แห่งหนึ่งนะคะ ที่สนับสนุนเรื่องการศึกษา แล้วพอหมดสัญญากับเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้พักทำในสิ่งที่สนใจของตัวเองก็เลยมาหาโอกาสที่จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงอะค่ะ เพราะว่าคิดว่าตอนนั้นตอนที่เราเสียในหลวงท่านไปเราก็คิดว่าท่านทำอะไรไว้ให้เราเยอะแยะแต่เราไม่มีโอกาสได้เรียนรู้เลย ก็คิดว่าถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราจะพยายามมาติดตามเรียนรู้สิ่งที่ท่านสอนไว้ ก็เลย หาโอกาสเรียนรู้ที่จะ ทำอะไรพึ่งพาตนเองก็มีได้ไปอบรมโครงการพึ่งตนเพื่อชาตินะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้การทำกสิกรรมธรรมชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีความสนใจเรื่องธรรมชาติเรื่องการเกษตรอยู่ แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ลงมือทำนะคะ เพราะว่ามีแต่ดูทาง YouTube บ้างทางออนไลน์ก็ติดตามข่าวสาร การอบรมต่างๆ แต่ว่าไม่เคยได้ลงมือปฏิบัติเลย จากการที่ได้ไปอบรมโครงการพึ่งตนเพื่อชาติมาก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตที่ว่าถ้าเราต้องอยู่ใน ช่วงวิกฤตที่เราไม่มีงานไม่มีเงินก็ประจวบเหมาะกับตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้วเราก็เลยสมมติตัวเองว่าเราเป็นคนจนแล้วตอนนี้เราไม่มีงานทำแล้วสมมติว่าเราไม่มีเงินแล้วเราจะอยู่ยังไงก็พยายามไม่ใช้เงิน คือพยายามหักห้ามใจตัวเองว่าไม่ใช้เงิน แล้วก็จะอยู่ยังไงก็การที่ได้ไปเรียนรู้จากโครงการนั้นมาก็ให้รู้จักปรุงดินปลูกต้นไม้ทำปุ๋ยหมักแบบนี้นะคะทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็การแปรรูป ผลผลิตที่เราได้จากแปลงของเราเอามาใช้ในครัวเรือนแล้วอาจจะแบ่งปันอันนี้เป็นความรู้ส่วนหนึ่งแล้วพอส่วนที่ได้เข้ามาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมก็เพราะว่ามีวิกฤตที่บ้านที่สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ถึงช่วงวิกฤตนะคะปกติท่านก็จะเป็นผู้ที่มี ความเจ็บป่วยเรื่องโรคแพ็กเกจแบบเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงนะคะเส้นเลือดสมองตีบอย่างของคุณแม่นี่ ถึงจุดพีคที่ว่ามีการตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกด้วยแล้วคุณพ่อก็มีอาการต่อมลูกหมากด้วยแล้วคุณหมอก็บอกว่าตอนนี้คือกินยามา10 กว่าปีแล้วทั้งสองท่านเนี่ย ค่าไตค่าตับเนี่ยเริ่มจะถึงจุดที่ว่า อาจจะต้องฟอกไตแล้วนะถ้าสมมติไม่สามารถควบคุม ค่าน้ำตาลในเลือดอันนี้ได้นะเพราะท่านทั้งสองก็เป็นคนที่ชอบทานของหวานชอบทานเนื้อสัตว์อะไรด้วยความที่เราก็เข้าใจผิดมาก่อนหน้านี้เราก็บำรุงท่านเหมือนกันเรื่องกับโปรตีนเกี่ยวกับเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะก็ทำให้ สุขภาพท่านถึงจุดที่ว่าพีคละ พีคที่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่คุมเข้มเนี่ยก็อาจจะต้องไปถึงอีกระยะหนึ่งละเป็นเรื่องของไตเสื่อมตับเสื่อมนะทีนี้เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดี เราก็ต้องคิดว่าจริงๆคุณหมอก็เคยแนะนำแล้วเราก็ต้องควบคุมอาหารแต่เนื่องจากว่า ราชกรเองเนี่ยทำงานประจำก็ไม่เคยได้เป็นผู้ดูแลเรื่องอาหารการกินของท่านก็มีน้องสาวช่วยดูแลแต่ด้วยความที่น้องสาวก็เป็นลูกก็พ่อแม่ต้องการอะไรก็ คือจะจัดให้แต่บางทีมันก็เป็นอาหารที่แสลงต่อโลกใช่ไหมคะพอได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เรื่องกสิกรรมธรรมชาติเรื่องอาหารพืชผักสมุนไพรจากโครงการนั้นแล้วก็ได้ข่าวจากเพื่อนๆในเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินั้นนะคะว่ามีการอบรมของแพทย์วิถีธรรมก็เลยสมัครเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์ก็ได้เห็นว่า จริงๆแล้วตอนนี้การใช้อาหารเป็นยาเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราน่าจะทำอย่างจริงจังละเพราะจริงๆรัชกรเคยมีประสบการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่ป่วยแล้วเราก็เคยใช้อาหารเนี่ย บำบัดหมายถึงว่าควบคุมเข้มเรื่องอาหารอยู่ระยะหนึ่งเนี่ยอาการของโรคก็ดีขึ้นแต่พอเราเริ่มดีขึ้นแล้วเราก็กลับไปผ่อนคลายกินเหมือนเดิมมันก็โรคมันก็กลับมาเหมือนเดิมทีนี้ด้วยความที่พอเรามาเรียนแพทย์วิถีธรรมเนี่ยก็ได้ฟังจากทั้งอาจารย์หมอเขียวทั้งครูรุแล้วก็เพื่อนๆมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยว่าถ้าทำจริงได้จริงทำเล่นได้เล่นเราก็เลยคิดว่าเราต้องลองทำดูอย่างจริงจังละก็เลยบอกคุณพ่อแม่ว่าต้อง ปรับเรื่องอาหารการกินแล้วลองงดดูก็ถือโอกาส เทศกาลกินเจปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะว่างั้นเราลองมาทานมังสวิรัติกันนะเพราะปกติคุณพ่อแม่เขาก็เป็นคนใจบุญอยู่แล้วนะคะถ้าชวนเขาทำเรื่องทำบุญอะไรเงี้ยเขาก็จะสนใจก็เลยถือโอกาสเทศกาลกินเจว่าเรามากินมังสวิรัติกันนะถือว่าเป็นการล้างพิษ ทำบุญ ในปีที่ผ่านๆมาเราก็กินมาเยอะละตอนนี้อาจจะวิบากเข้าละเขาก็ยินยอมแล้วก็เจ้าก็เลยเป็นคนที่เตรียมอาหารให้ก็เรียนรู้จากรายการ พืชจืดสบายของคุรุเอเนี่ยค่ะก็คอยฟังตอนเช้าๆเข้าครัวก็เปิดฟังแล้วก็ หัดทำกับข้าวหา มองหาพืชผักที่ ขึ้นตามรั้วแถวแถวบ้านก็ไปเจอผักตำลึงที่ขึ้นง่ายอยู่แถวแถวบ้านเราเราก็เลยลองไปส่องเอาผักตำลึงมาแล้วก็มี ผักปลามีอ่อมแซบอะไรที่ขึ้นอยู่ตามกระถางต้นไม้ที่เราปลูกไว้แต่เขาขึ้นเองแล้วก็เลยลองไปเก็บมาแล้วก็มาทำน้ำผักปั่นให้ท่านทานนะคะแล้วก็ปรุงกับน้ำมะนาวปรุงรสให้ท่านทานเนี้ยก็เป็นการแรกเริ่มเป็นเมนูแรกเริ่มเลยว่าให้กินให้ดื่มน้ำผัก อันนี้ท่านก็รับได้ดีนะคะก็อาจจะมีขัดใจบ้างที่ว่า รสชาติมันอาจจะไม่เคยมากินน้ำผักอะไรแบบนี้ท่านก็ แรกๆก็มีบ่นๆอยู่ก็มีการต่อสู้กันเรื่องว่าเมนูอาหารนี้มันแบบมันจะใช่เหรอมันรสชาติแบบนี้จะต้องมากินขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็บอกก็ลองดูก่อนลองดูก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งจนผ่านเทศกาลกินเจไปก็เห็นผลกับทางสุขภาพว่า ท่านก็ น้ำหนักตัวลดลงหมายถึงว่าผอมลงจากที่ทุกท่านเนี่ยจะอ้วนแบบอ้วนฉุเหมือนบวมน้ำอะค่ะก็มี3เดือนเนี่ยก็เห็นแล้วว่าลดลงช่วงแต่ช่วงระยะแรกเนี่ยมาคุณอย่างคุณพ่อเนี่ยจะนอนมากหน่อยน้องก็ยังน้องที่บ้านก็คิดว่าเราอะ ทำให้อาหารไม่เพียงพอหรือเปล่าเนี่ยพ่อดูเหมือนแบบอ่อนแรงไปหรือเปล่าจะแบบเป็นอันตรายต่อสุขภาพช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ต่อสู้กับตัวเองว่าเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันใช่ไหมเนี่ยเราทำถูกไหมแต่ว่าก็เคยเข้ามาถามกับทางครูในรายการสายด่วนสุขภาพเหมือนกันครูก็บอกว่า อันนี้แหละมันเป็นวิถีแบบนี้แหละมันจะเริ่มมันจะมีการผอมก่อนจะให้เรามีกังวลใจก็คือให้เราทำใจก่อนทำใจยอมรับก่อนว่าไม่ต้องกลัวโรคไม่ต้องกลัวตายอะไรเนี้ยแล้วก็ค่อยๆปรับใจมาเรื่อยๆนะคะก็ทำต่อค่ะทำต่อภาคเพียรทำต่อไปก็มีการ ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองกับความรู้สึกของคนในครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินอะไรเงี้ยมีช่วง6เดือนแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ หนักใจเรื่องเกี่ยวกับการปรับเรื่องอาหารเนี่ยค่ะแต่ว่าก็ได้ฟังคุณรู้แล้วก็เพื่อนๆคือเฝ้าติดตามรายการอยู่นะก็เป็นกำลังใจให้คอยหนุนใจเขาว่าเราทำถูกแล้วแหละทำต่อไป <laughs> ทำต่อไปมันทุกคนเขาก็จะมีประสบการณ์แบบนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ภาคเพียรทำมาจนตอนนี้ก็ เป็นเวลาก็จะเกือบ10 เดือนแล้วนะคะที่ เห็นผลสุขภาพว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วเราก็รู้สึกเบาใจเราก็รู้สึกว่ามีพลังใจมากขึ้นแล้วก็ได้ฟังธรรมะของท่านอาจารย์หมอเขียวทุกวันทุกวันเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่า เรามีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นที่จะปฏิบัติตามแล้วก็คอย เผื่อแผ่ความรู้นี้ก็เหมือนกับว่าเราฟังทุกวันฟังที่บ้านทุกวันแล้วเวลาน้องๆเขาได้ฟังบางทีเขาก็ได้ยินคำพูดอะไรของอาจารย์หมอเขียวที่เป็นเหมือน คำพูดที่สะกิดใจเขาก็มีมาถามเราบ้างว่าอันนี้มันเป็นยังไงอะไรเราก็ได้แบบแบ่งปันประสบการณ์เราไปแล้วก็บอกเขาว่าก็ภาคเพียรทำมานะถ้าเกิดว่าเริ่มมีปัญหาสุขภาพ ก็ค่อยๆปรับเรื่องอาหารก่อนแล้วเราก็ทำต่อเนื่องมาค่ะโดยส่วนตัวรัชกรเองก็ สุขภาพรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นคือเบาตัวขึ้นจากที่แรกเริ่มเลยเนี่ยน้ำหนัก60ตอนนี้ก็เหลือประมาณ48ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหุ่นกลับไปเหมือนตอนสมัยเรียนจบมหาลัยใหม่ๆเลย <laughs> จากตอนนั้นที่แบบรู้สึกว่าเราเริ่มจะมีความรู้สึกว่าข้อเข่าแล้วมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วแต่เดี๋ยวนี้นี่คือนั่งเข่าสบายมากขาพับชิดกันได้เลยไม่มีความรู้สึกอะไรนั่งยองๆนี่ก็เหมือนแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองเลยจากตอนแรกที่เราคิดว่าเราเป็นคนแข็งแรงแต่พอเรามาถึงจุดเนี้ยเรารู้สึกเราแข็งแรงกว่าตอนแรกอีก แต่สิ่งหนึ่งที่ราชกรเองรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องสุขภาพกายแต่เป็น สุขภาพจิตมากกว่าด้วยความที่เราจัดการชีวิตของทุกคนในบ้านเป็นคนที่ดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งน้องก็เลยจะเป็นโรคเป็นคือมารู้ตัวนะคะว่าตัวเองเป็นโรคพรมสามหน้ามากกว่า <laughs> เป็นโรคพรมสามหน้าก็ต้องคอยหมั่นฟังอาจารย์หมอเขียวฟังครูแล้วก็คอย ละความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองนะคะซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังต้องภาคเพียรทำอยู่อะค่ะคือรู้แล้วว่าตอนนี้ตัวเองอ่ะเป็นคนที่ติดดีคืออยากทำอะไรดีๆเวลามีความคิดบางทีเราก็มีความคิดโครงการอะไรดีๆแล้วเหมือนแบบมันยังไม่ค่อยก้าวหน้าก็มีความร้อนใจขึ้นมาคืออย่างตอนนี้ ในส่วนของราชกรเองก็ทำกสิกรรมพยายามเรียนรู้เรื่องกสิกรรมธรรมชาติใช่ไหมคะก็มีการทำแปลงโคกหนองนาโมเดลนะคะร่วมกับพัฒนาชุมชนที่กำแพงแสนซึ่งเป็นที่ดินของตัวเองที่ซื้อไว้10 กว่าปีมาแล้วแต่พอเพิ่งมาช่วงโควิดนี้ที่มีเวลาได้เข้าไปพัฒนาก็เลยเอาที่ดินไปเข้าร่วมโครงการแล้วก็ไปอบรมมาแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีภาระที่บ้านด้วยเราก็เลยไม่สามารถไปพัฒนาที่ดินได้ดังใจหมายอะค่ะบางทีก็รู้สึกร้อนคือ ร้อนว่าเนี่ยดูซิแต่โครงการเขาให้มาแล้วเรายังไม่มีเวลาออกไปทำอีกต้องมาอยู่ที่บ้านอะไรก็คือจะมีการต่อสู้ความรู้สึกของตัวเองค่ะว่าอันนี้ก็อยากทำอันนี้ก็ต้องทำจะทำอะไรก่อนดีบางทีก็ดูซิแบบต้นไม้บางทีเอาไปปลูกไว้แล้วไม่ได้ไปดูแลมันก็ตายไปอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือเป็นอะไรที่ต่อสู้กับตัวเองแต่ว่าบางครั้งก็ ด้วยธรรมะของอาจารย์นะคะก็อาจารย์ก็พยายามเตือนตัวเองว่าทำเท่าที่ทำได้ตามบารมีของเราอาจจะตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเราจะได้ดีกว่านี้ก็ยอมรับแค่นี้ถ้ามันจะเสียหายก็ให้มันเสียหายไปให้รักษา จิตใจหมายถึงว่าสันติสุขไว้ในใจของเราไว้ให้เป็นหลักก่อนก็คือเหมือนแบบไฟไหม้หัวไหม้ผ้าก็ปล่อยมันไปแต่ว่าพยายามรักษาใจนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ยังภาคเพียรทำอยู่นะคะ ก็ขอแชร์วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับการบ้านวันนี้ค่ะเผื่อคุณรู้มีอะไรจะสอบถามค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณรัชกรด้วยนะคะมาถูกทางแล้วค่ะโอ้ยที่ หนึ่งก็คือมาส่งการบ้านครั้งแรกก็ถือว่า ผ่านแล้วค่ะ <laughs> ส่งการบ้านครั้งแรก มีความกล้าที่จะมาส่งครั้งแรกค่ะแล้วก็อีกหน่อยก็จะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ที่บอกว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่มีโรคเป็นเพกเกต แล้วก็ <laughs> ค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครือญาติพี่น้องกัน <laughs> ไขมันความดันเบาหวานหัวใจอันนี้คือเป็นเพกเกตเลย แล้วก็ มาใช้ยา9เม็ดแล้วก็ คือเห็นผลดีเป็นลำดับ อันนี้ทำจริงได้จริงก็คือยังยืนยันค่ะทำจริงได้จริงทำเล่นได้เล่นค่ะอันนี้ยังยืนยัน
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วที่เจอปัญหากับ ญาติก็เป็นปัญหาเดิมๆที่เหมือนทุกท่านพวกเราทุกคนเจอมาหมดเลยค่ะ เจอมาหมดเลย เดี๋ยวขาดท่านจะขาดสารอาหารท่านจะไม่โน่นนี่นั่น ผอมลงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวของคุณรัชกรเองก็คือได้พิสูจน์แล้วว่า60กิโลเหมือนพี่เองก็จากเริ่มจาก60กว่าเหมือนกันตอนเข้ามาค่ะคือฉุเลยค่ะแบบเป็นปลาปักกระเป้าเข้ามาเลยค่ะบวมมาป่องๆฉุๆมาเลยค่ะแล้วอยู่ๆก็ลดลงลดลงลดลงก็จนมาเหลือ46 47แล้วความที่ว่าตอนที่เราอ้วนแล้วเราอุ้ยอ้ายเราเป็นโรคสารพัด เราหนักเนื้อหนักตัวเราไม่คล่องตัวแต่พอเราผอมพอน้ำหนักเราลงปกติอย่างเงี้ยค่ะเราสบายเบากายมีกำลังถามว่านะตอนนี้ให้กลับไปอ้วนสวยแก้มแดงปากแดงเหมือนเดิมแล้วก็มีโรคเหมือนเดิมเอาไหม ก็ไม่กลับไปอีกแล้วค่ะ ขอเป็นผอมๆเหี่ยวๆก็แล้วกันค่ะแต่เราแข็งแรงเราเบิกบานเรา เราสบายเบากายมีกำลังแต่สิ่งที่จะต้องเผชิญก็คือ หนึ่งเพื่อนจะต้องทักแน่นอนเพื่อนจะต้องมีแน่นอนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอุ้ยผมไปเหี่ยวไปขาดสารอาหาร อะไรเนี่ย ก็อันนี้ทุกคนต้องเผชิญอันนี้ ไม่ถือเป็นเรื่องปกติค่ะไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติแล้วอย่างที่บ้านเขาจะไม่เข้าใจเรื่องอาหารเนี่ยก็ปกติอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่ทำที่คุณรัชกรเริ่มคือนับหนึ่งที่เรานี่คือถูกแล้วค่ะมาถูกทางเลยค่ะค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปพอเวลาเราทำไปเรื่อยๆแล้ว คือบางครั้งสิ่งที่เราบอกหรือเราสอนหรือเราเล่ามันไม่เหมือนกับที่เขาเห็นด้วยตาของเขาด้วยประจักษ์ของเขาเองว่าอ๋อมันเนี่ยทำแล้วมันได้อย่างนี้ทำแล้วมันได้อย่างนี้ พี่เองตอนใหม่ๆอ่ะเพื่อนที่ตามกันมาติดๆนะปัจจุบันนี้ใหม่ๆเขาว่า มันเพี้ยนแล้วเนี่ย กินข้าว เขาต้องกินข้าวแล้วก็กินน้ำแล้วก็กินอาหาร กินขนมหวานและกินผลไม้สมัยก่อนที่เรากินนี่อะไรมากินน้ำแล้วก็ กินส้มกินผักสดกินอะไรคือกินตามลำดับของเราเขาก็บอกว่า พี่ก็บอกว่านี่แหละกินแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว น้องก็บอกว่าอ๋อแสดงว่าที่ทำมานั้นผิดหมดเลยใช่ไหมพี่บอกว่า ใช่ <laughs> ตอนนี้เราต้องกลับหัวเราต้องกลับหัวแล้วเราถึงจะ หายจากสิ่งที่เราเป็นเพราะเราจะไปยึดเหมือนเดิมมันไม่ได้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม แล้วโรคแพ็กเกจที่เราเป็นเนี่ย ก็รู้อยู่ว่า กินไปตลอดชีวิต คือยาของโรคแพ็กเกจเนี่ยกินไปตลอดชีวิต กินไปตลอดชีวิตก็แสดงว่า กินไปจนตายเลยมันไม่หายอ่ะแล้วเราไม่กินดีกว่าไหม แล้วพอเราไม่กินแล้วเรามาใช้ศาสตร์อื่นเรามาใช้อาหารเป็นยาแล้วมันดีอ่ะแล้วมันดีขึ้นอ่ะ มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าใช่ เรามาถูกทาง ค่ะอันนี้ยืนยันเลยนะคะว่า เยอะมากค่ะที่ว่าเป็นโรคแพ็กเกจนี้แล้วมาแค่ปรับเปลี่ยนอาหารปรับเปลี่ยนใจเนี่ยล้างเนี่ย ไม่เหลือหรอกค่ะมันจะหายไปแบบไม่หวนเลยค่ะ <laughs> ไม่หวนกลับมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะ
ค่ะเพิ่มเติมนะคะก็คือว่าเนี่ยช่วงที่ลองมาทานอาหารนะคะแล้วกรก็ลองแบบว่าหยุดยาที่เป็นยาเบาหวานความดันอะไรทุกสิ่งอย่างดูด้วยค่ะก็คือ
ประมาณนี้ ค่ะ
ส่วนตอนแรกๆก็กังวลอยู่เหมือนกันนะคะว่าไม่ให้ยาแต่แค่อยากจะพิสูจน์ว่าถ้าเราไม่กินยาจริงๆอาหารน่ะจะช่วยได้ไหมแต่ก็อาหารเนี่ยก็ช่วยอาการได้ประจำวันเลยนะคะถ้าไม่กินอาหารอะไรที่เป็นของแสลงต่อโรคก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่นั่นแต่ว่าก็จะมีบางวันที่คุณแม่อย่างคุณแม่ท่านจะก็ยังติดแบบอยากจะทานขนมบ้างวันไหนรู้สึกแข็งแรงเนี่ยท่านก็จะทานขนมเยอะไปมันก็อาการของโรคมันก็จะกลับขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีท่านก็ยังติดว่าก็ท่านมียาไม่ให้ท่านกินยาอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะได้กินของหวานได้จะได้กินยาแล้วก็บอกมันไม่กินถ้าเกิดไม่กินของหวานนั่นแหละดีแล้วมันก็ไม่ต้องมากินยาไงก็อันยังมีต่อสู้เรื่องอันนี้กันอยู่อะค่ะเรื่องความเข้าใจเนี้ยค่ะ
ค่ะอันนั้นท่านก็จะเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองเลยค่ะ อันนี้ ยืนยันอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าอาหารพืชจืดสบายของเราเนี่ยค่ะ วันละ9แล้วไม่ปรุงแต่งเนี่ยค่ะพี่เลี้ยงดูแลพ่อที่ติดเตียงมา4 ปีค่ะ หนึ่งสิ่งที่ไม่เคยได้ให้พ่อทานเลยก็คือ ส่วนผสมที่มีน้ำตาล ไม่ได้ให้ทานเลยแล้วพ่อท่านไม่มีฟันเลยสักซี่หนึ่งเลยค่ะแล้วพี่ต้องใช้เป็นอาหารปั่น เป็นอาหารเหลว3 มื้อค่ะ ระยะเวลา4 ปีไม่มีอาการซีดไม่มีโรคแทรกซ้อนเบาหวานความดันไม่มีอะไรเลยค่ะคือท่านไปแบบ ปกติธรรมดามากแบบไปตามสภาพไปตามวัยไปตามความเสื่อมของเซลล์ค่ะ ถามว่าอาหารพอไหมพอค่ะ พอสิ่งที่เราใส่ให้ไปเนี่ย นอกจากพอแล้วมันไม่เกินพอมันไม่เกินร่างกายไม่ต้องขับไม่ต้องเสียพลังงานตรงนี้ ก็เลย ถ้าเกิดว่า สิ่งที่มันทำให้เราเป็นโรคมากก็คือเกิน อาหารเกินแต่ กิเลสก็จะบอกว่ามันขาดทุกคนก็จะบอกว่ามันขาดตรงนี้ค่ะที่มันยากตรงล้างตรงนี้ค่ะ ค่ะลองค่ะ น่าจะประมาณนี้ค่ะลองเชิญ
ขอบคุณค่ะ
แม่เจ๋งนะค่ะ
ค่ะ ของพี่รัชกรนะคะเสียงสะดุดตั้งแต่คำว่า13ตุลาแล้วค่ะแค่คำนี้เห็นว่าอันเนี้ยถึงสามารถนำเสนอพี่ได้ค่ะ คือ ชีวิตของพี่มันเป็นชีวิตของ โมเดลของคนที่ทำงานออฟฟิศในเมืองที่ หน้าที่การงานดีและทุกคนก็มุ่งหวังว่าสัก60นะจะไปทำเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านแต่พี่ได้เริ่มก่อนคนอื่นแล้วก็มีวิถีของโรคต่างๆซึ่งคนในเมืองที่เป็นคนที่อยู่ในสังคมแบบนี้ค่ะเป็น นะคะแล้วก็ดูแลพ่อแม่ที่เป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของพี่เป็นเรื่องราวที่เป็นต้นแบบดีๆที่จะทำให้สังคมเมืองปัจจุบันเนี้ยเห็นค่ะว่าจริงๆแล้วมันออกมาตอนถ้ามันออกมาตอน60จริงๆเนี่ยมันลำบากนะมันต้องเริ่มเรียนรู้ก่อนนะมันไม่ใช่ทำได้ดั่งใจคิดนะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแล้วก็ขนาดมีเวลาเต็มที่แล้วก็มีแรงเต็มที่ มันยังทำไม่ได้ดั่งใจขนาดนั้นนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ พี่สามารถบอกต่อได้อะค่ะ แล้วมันเป็นตัวอย่างชีวิตจริงเลยเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องราวต่างๆที่พี่ประสบพี่สามารถจะเขียนหรือจะเล่าเรื่องหรือจะด้วยวิธีการใดๆอะค่ะน่าจะทำ
ค่ะ
เก็บเป็นวิถีชีวิตของพี่อะค่ะมันเป็นตัวอย่างที่หลายคนในเมืองเนี่ย คิดค่ะแต่ยังไม่มีโอกาสทำอย่างที่พี่ทำค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นความใฝ่ฝันอยู่ค่ะเพราะรู้ว่าอยากจะเป็นแรงเหนี่ยวนำให้เพื่อนๆในเมืองอะค่ะมาทำตามนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้ยังต่อสู้อยู่ค่ะว่าตัวเองต้องทำให้เห็นผลให้เขาเห็นก่อนนะใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะบันทึกไว้ด้วยค่ะเพราะเดี๋ยวพอถึงวันจริงๆมันจะนึกไม่ออกนะคะว่า <laughs> มันมีลีลาอะไร
จะทยอยบันทึกไว้ที่การบ้านนะคะบันทึกไว้เป็น
ใช่ค่ะคือมีความรู้สึกว่าฟังเรื่องราวแล้วฟังเรื่องราวของพี่เรานึกถึงเพื่อนปัจจุบันอะที่ยังทำงานอยู่แล้วก็รู้ว่าเขาเริ่มกินยากันหลายเม็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบ
ค่ะ
มาถึงตอนนี้ถ้าจะให้เราเล่าเราก็เล่าไม่ได้ไงมันก็ต้องอารมณ์สดๆอย่างพี่นั่นแหละ <laughs> ก็เลยแบบว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากให้บำเพ็ญเรื่องนี้นะคะเสนอไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เรามีโครงการพุทธชนะทุกข์นะคะ <laughs> ที่สามารถที่จะเอาเรื่องของท่านมาบันทึกลงใน วิชารามของเรานะคะค่ะก็ ตอนเช้าๆนะคะทุกวันพุธนะถ้าสามารถเข้ามาได้นะคะก็มาร่วมแบ่งปันแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เขียนเรื่องราว ของตัวเองลงมาได้นะคะเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อาจจะทักก็คือทรงผมค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ตัดสั้นนะคะแค่ม้วนไว้ก่อน
อ๋อเหรอคะออนนึกว่าตัดสั้นแล้ว
อ๋อจริงๆแล้วก็คือมีตัดผมม้าข้างหน้านิดนึงค่ะแต่ว่าพอดีว่าลูกเขาบอกว่าคือเคยตัดผมสั้นแล้วลูกเขาบอกว่าไม่ชอบหน้าแม่ผมสั้นก็เลยใช้แบบรวบผมไว้ก่อนค่ะ
เลย <laughs> ตอนแรกออนคิดว่าตัดผมค่ะค่ะก็อันนี้ก็คือไม่เจอกันนานเนาะ <laughs> ก็ว่าหายไปไหนนะคะก็ยินดีนะคะที่เห็นมาส่งการบ้านในวัน
อ๋อจริงๆก็นั่งฟังอยู่ทุกวันนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าก็มีภารกิจที่ไม่สะดวกจะเปิดมาคุยด้วยนะคะพอดีวันนี้เห็นคิวแบบว่าโล่งเลยค่ะสงสัยได้วาระของเราก็เลยเข้ามาค่ะ
ค่ะก็ยินดีมากเลยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องดีๆด้วยที่มาแบ่งปันนะคะทุกคนจะได้ สภาวะนี้ที่เล่ามาเนี่ยนะคะคือเข้าใจเนาะเพราะว่าเรื่องการที่เราเข้ามาเริ่มปฏิบัติแบบแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงที่มันชัดเจนแล้วก็มันเร็วด้วยเนาะคนที่บ้านก็อาจจะเกิดความไม่มั่นใจนะคะแต่พอเรามั่นคงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาทุกท่านก็จะมั่นใจแล้วก็อย่างของคุณอารัชกรเนาะ ก็เห็นว่าร่างกายของคุณพ่อคุณแม่ก็ดีขึ้นเป็นประจักษ์นะคะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
จริงๆตอนนี้น้องๆในครอบครัวก็เริ่มมีความมั่นใจแล้วค่ะอย่างตอนนี้ก็คือน้องสาว
นั่นแหละ ใช่
ก็เริ่มจะยอมรับก็มีเขาทานน้ำผักก็คือมีช่วงที่เขาป่วยที่ตอนนั้นเคยมาปรึกษาที่ว่าเขา จะมีลูกแล้วก็ต้องเสียลูกไปหมายถึงว่ามันยังไม่ติดดีนะคะก็ตอนนั้นก็เลยบอกเขาว่าอาจจะต้องปรับสมดุลร่างกายก็เลยทำน้ำผักให้เขาทานร่วมด้วยทำเผื่อเขาด้วยตอนเช้าตอนนี้ก็เลยเขาก็ทานน้ำผักมาทุกวันตอนนี้ก็คือได้สมาชิกเพิ่มที่ว่าทานน้ำผักกันตอนเช้าก็6คนมีหลานสาวอีกคนนึงด้วยหลานสาวตอนนี้ก็ เรียนอนุบาล3อยู่ก็มาอยู่พอดีมาดูแลเขาเรื่องการเรียนนะคะก็เอาเขามาอยู่ด้วยเวลาเปิดฟังอาจารย์หมอเขียวเปิดฟังพระวิถีธรรมก็เขาก็ฟังอยู่ด้วยจนบางครั้งเขาก็ยังถามนะว่าแม่กิเลสแปลว่าอะไรถาม keyword นะกิเลสคืออะไรเหรออะไรแบบนี้ ก็ต้องได้อธิบายสัจธรรมให้ลูกเข้าใจไปด้วยแล้วก็เขาก็ถามอาจารย์หมอเขียวนี่เป็นใครอะไรคือเขาได้ยินชื่อบ่อยๆจนร้องเพลงแพทย์วิถีธรรมเพลงมาร์ชเขาก็ร้องได้ค่ะตอนนี้ค่ะ ก็เลยว่าถ้าเกิดเอามีโอกาสได้ไปเยี่ยมศูนย์จะพาลูกไปเที่ยวด้วยจะได้ให้เข้าซึมซับบรรยากาศตั้งแต่เด็กนะคะ
ค่ะช่วงนี้ก็มี onsite หลายที่นะคะที่จะเริ่มเปิดค่ะอย่างที่ปทุมธานีนะคะก็จะมีในวันที่เท่าไหร่นะคะคุณรู้เฉียงออนก็ วันที่15ใช่ไหมถึง10
สัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
เป็นค่ายไปกับ สามารถที่จะ
17 ค่ะ
ไป 17ใช่ไหมเริ่ม17ค่ะเริ่ม17
เริ่มมันศุกร์เลยค่ะ15 16 17ป่ะคะ
อ๋อ15 16 17ค่ะก็
ค่ะ
ถ้าไม่ ถ้าสะดวกนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้นะคะมีการจะได้เห็น
ค่ะ
กิจกรรมที่ทำกันจริงๆว่าแล้วก็มีกสิกรรมด้วยนะคะก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ตรงนั้นได้ด้วยค่ะ ตอนนี้
ค่ะกำลังดูอยู่ว่าไม่ทราบว่าที่สุพรรณจะใกล้กว่า ปทุมหรือเปล่า
สุพรรณมีสิ้นเดือนค่ะคุณชนกับ สวนป่านาบุญหนึ่งค่ะวันนี้ครูนิตยาพรนะครูนิดหน่อยไปดูสถานที่สวนป่านาบุญหนึ่งนะคะ
อ๋อ ค่ะแต่คิดว่าถ้าถึงวาระของตัวเองคงได้พบครุนะคะถึงวาระคง
<laughs> แล้วก็สวนป่านาบุญ7
ค่ะ
ได้พบกันค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะกำแพงแสนปีหน้าเราก็มีโครงการอยู่ค่ะแถวปฐมอโศกค่ะอาจจะได้ไปแวะเวียนแถวนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะยินดีค่ะจริงๆก็อยากจะไปได้เรียนรู้สัมผัสในแปลงของทางสวนป่านาบุญก่อนจะได้เอามาปรับใช้เพราะตอนนี้ที่แปลงโคกหนองนานี่คือปรับที่ดินไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปลงปลูกอะไรก็ยังฟังท่านอาจารย์หมอเขียวสอนทำนาแปลงเล็กนี่ค่ะว่าจะลองเอาไปทำดูค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ก็รณรงค์การใช้หญ้าเป็นปุ๋ยนะคะ ซึ่งเราก็จะประหยัดเรื่องของการที่จะต้องไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอะค่ะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะ
ค่ะจริงๆอันนี้ราชกรคือเห็นหญ้าเป็นมิตรมาเป็นปีแล้วค่ะที่แปลงเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยมีเวลาไปด้วยก็หญ้าจะงามมีทองคำเต็มแผ่นดินเลยค่ะตอนนี้
แสดงว่าก็เป็นผู้ร่ำรวยมั่งคั่งท่านหนึ่งนะคะค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือว่าตั้งแต่คือตอนแรกที่เราเครียดที่ว่าเราอะไปไม่ได้ไปปลูกอะไรเลยแต่ตอนนี้คือเหมือนแม่ธรณีก็ปลูกอะไรให้คุมไปหมดเลยค่ะมีผักทุกสิ่งอย่างที่ ตอนนี้แนะนำมาก็มีที่หมู่มิตรแนะนำมามีทั้งกระทกลกมีตำลึงมีอัญชันดอกดาวกระจายมีหญ้ากับแก้คือสมุนไพรทุกสิ่งอย่างที่ว่าเป็นวัชพืชเนี่ยเรามีเต็มเลยค่ะก็เลยคิดว่า
อ๋อ ถ้างั้นไม่อดแล้วค่ะ
อย่างนี้ไม่อดแล้วค่ะก็เลยเบาใจว่าเราไม่อดแล้วค่ะเพราะว่าเราก็หัดไปเอามากินแล้วที่ว่ามีเวลาไปเก็บมากินก็ถ้วยเดียวก็โอ้โห
ค่ะ
เหลือแล้วอะกล้วยอะไรออกมาทีนึงเครือสองเครือแล้วก็กินไม่ทันแล้วเราก็ไม่เดือดร้อนว่าเราไม่อดแล้วแต่แค่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ไป ทำอะไรเหมือนอย่างที่เราวางแผนตอนแรกอาจจะต้องมาปรับที่ใจแล้วว่าไม่ต้องทำมากเกินกว่าที่อะไรมันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะน้องออนคะ ที่สุพรรณเริ่มวันที่ 27 ถึง 31 เดือนนี้นะคะ สวนเก้าค่ะสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ
ในแชทพิมพ์มานะคะ
ค่ะ แวะไปเที่ยวเช้าไปเย็นกลับอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ค่ะถ้าไม่ใช่วันที่มีค่ายแวะไปเที่ยวได้ไหมคะ
อ่า สวนป่านาบุญ3ได้ค่ะสวน9เดี๋ยวเช็คอีกทีนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคงได้มีโอกาสไปแน่
เพราะส่วนเก้าเป็นค่ายที่อยู่ ค่ะก็อนุโมทนานะคะอารัชกรที่เข้ามาแบ่งปันในวันนี้ค่ะมาบ่อยๆนะคะ
ค่ะขอบพระคุณ ค่ะจะหาโอกาสมาค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะเราจะไปที่พี่จุกนะคะ
น้องออนคะขอโอกาสค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีอาจิท่านเข้ามาท่านบอกว่าท่านพร้อมแล้วค่ะเมื่อ ตอนเช้าท่านเข้ามาแล้วท่านบอกขอ เข้ามาอีกทีหนึ่งตอนนี้ท่านเห็นท่านพิมพ์มาว่าท่านสะดวกแล้ว
อ๋อคือท่านจองไว้ตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ
ค่ะจิราพรค่ะ
พี่ เดี๋ยวท่านขอถามพี่จุกก่อนพี่จุกก็ให้อาจีก่อนไหม